จงตามเรามาวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง มีนาคมในหนังสือเจคอบบทที่ ห้า ถึงบทที่ เจ็ด สวัสดีครับผมบราเดอร์โจจาก ThaiSaints
ซิสเตอร์ฝ้ายค่ะ
วันนี้เราจะมาศึกษาในในหนังสือจงตามเรามานะครับในสัปดาห์ที่
สิบหกถึงยี่สิบสอง มีนาคม
ซึ่งอยู่ในหนังสือเจคอบบทที่ ห้า ถึงบทที่ เจ็ด นะครับถ้าหลายคนจะจำได้เนี่ยหนังสือเจคอบบทที่ ห้า เนี่ยเป็นบทที่
ยาวมาก
ยาวที่สุดในหนังสือพระคัมภีร์มอร์มอนแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำให้เราท้อแท้หรือท้อถอยใช่ไหม
<laughs> ยาวมาก เป็นบทที่ยาวที่สุดแต่ก็สำคัญที่สุดด้วย
ผมว่าเป็นบทที่น่าสนใจแทบจะมากที่สุดในพระคัมภีร์มอร์มอนเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดเผยให้กับเราเป็นคำอุปมาอุปไมยตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจนถึงยุคสุดท้ายหรือยุคมิเลเนียมเลยเลยยุคที่เราอยู่ปัจจุบันนี้อีกมาเปิดศึกษาด้วยกันเลยนะครับหัวข้อนะครับเขาบอกว่าพระเจ้าทรงทำงานกับเราการอ่านพระคัมภีร์จะเชื้อเชิญการเปิดเผยดังนั้นขณะที่ท่านอ่านเจคอบบทที่
น่าสนใจมาก มิลเลนเนียม
ห้า ถึงบทที่ เจ็ด เนี่ยจงแสวงหาการนำทางจากพระวิญญาณเพื่อช่วยให้ท่านและครอบครัวของท่านพระเจ้าทรงมีข่าวสารอะไรให้ท่านบ้างนะครับ
มีคนมากมายที่ยังไม่เคยได้ยินพระกิตติคุณของพระเยซู christ ถ้าท่านเคยรู้สึกหนักใจกับความกว้างใหญ่ไพศาลของภารกิจการรวมของพวกเขาเข้ามาในศาสนจักรของพระเจ้า อุปมานิทัศน์เรื่องต้นมะกอกในเจคอบบทที่ห้ามีสิ่งเตือนใจให้กังวลน้อยลงว่าสวนองุ่นของพระเจ้าพระองค์ประทานพื้นที่เล็กๆให้เราแต่ละคนช่วยทำงานของพระองค์ ครอบครัวเรา แวดวงมิตรสหาย ขอบเขตอิทธิพลของเรา และบางครั้งคนแรกที่เราช่วยรวมคือตัวเราเอง แต่เราไม่โดดเดี่ยวในงานนี้ เพราะพระเจ้าแห่งสวนองุ่นทรงทำงานเคียงข้างผู้รับใช้ของพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าทรงรู้จักและทรงรักบุตรของบุตรธิดาของพระองค์ พระองค์จะทรงเตรียมทางให้พวกเขาแต่ละคนได้ยินพระกิตติคุณของพระองค์ แม้แต่คนที่เคยปฏิเสธพระองค์ในอดีต และจากนั้นเมื่องานแล้วเสร็จ ทุกคนที่ขยันหมั่นเพียรในการทำงานกับพระองค์จะมีปิติกับพระองค์ เพราะผลของสวนองุ่นของพระองค์
เพื่อจะเข้าใจนะครับมันมีคำศัพท์คำว่าคำอุปมานิทัศน์นะครับซึ่งอุปมานิทัศน์เนี่ยในในพระคัมภีร์เดิมหรือเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยเขาจะแปลว่าเป็นคำอุปมาอุปไมยซึ่งก็คือคืออะไร
อุปมานิทัศน์ แต่ว่า อุปมานิทัศน์นะคะ มันจะเหมือนกับการสอนเรื่องราวที่สอนความจริงผ่านวิญญาณ เอ้ย ทางวิญญาณผ่านสัญลักษณ์ ก็คือเป็นการสอนผ่านสัญลักษณ์นั่นเอง
ซึ่งในอุปมานิทัศน์เรื่องต้นมะกอกนี้นะครับสวนองุ่นหมายถึงโลกเราต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนนะต้นมะกอกสวนนะครับหมายถึงอิสราเอลผู้ได้ทำพันธสัญญากับพระผู้เป็นเจ้าซึ่งเราทราบแล้วว่าผู้ที่ชาวอิสราเอลเนี่ยหรือผู้คนในพันธสัญญาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนจากประเทศอิสราเอลอย่างเดียวหมายถึงคนที่ เข้ามาอยู่ในพันธสัญญาซึ่งก็คือพวกเราด้วย
พวกเราด้วย แล้วก็จะมีอีกอย่างนึงนะคะ คือต้นมะกอกป่า ต้นมะกอกป่าเนี่ยก็จะเป็นการอุปมาอุปไมยหรือหมายถึงคนชาวชาวต่างชาติ ไม่ใช่เฉพาะแบบคนหัวทองอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือคนที่ไม่ใช่อิสราเอล
ใช่หรือผู้ที่ไม่เคยทำพันธสัญญากับพระผู้เป็นเจ้ามาก่อนนะครับหรือว่าง่ายๆก็คือคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกแล้วก็หมายถึงชาวต่างชาติด้วยที่นอกเหนือจากอิสราเอลนั้นด้วยเขาบอกว่าขณะที่ท่านศึกษาอุปมานิทัศน์นะครับในเจคอบห้าให้มองหาสัญลักษณ์เพิ่มเติมและไตร่ตรองว่าหมายถึงอะไรตัวอย่างเช่นท่านกำลังคิดว่าผลดีหมายถึงอะไรหรือผลเลวอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของอะไรนะครับเพื่อจะเข้าใจเนี่ยผมไปเอาคู่มือการศึกษาในไอ้ seminary ใช่ไหมครับ
Seminary
ซึ่งในคู่มือเล่มนี้นะ นี่ภาษาไทยอ่ะดูเล่มนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะมีอธิบายถึงความหมายของอ่าสิ่งสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ในบทนี้ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะบอกก่อนเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วก็คือสวนองุ่นก็คือโลก
นี่ เป็น สัญลักษณ์ต่างๆ โลก
ต้นมะกอกสวนก็คือ
เชื้อสายแห่งอิสราเอล
หรือผู้คนในพันธสัญญานะครับ
ผู้คนในพระเจ้า
แล้วก็จะมีต้นมะกอกป่าจะมีสองประเภทก็คือต้นมะกอกป่าก็คือชาวต่างชาติหรือผู้ที่ไม่ใช่อิสราเอลหรือคนที่เป็นชาวอิสราเอลที่ละทิ้งความเชื่อไปแล้ว
ชาวต่างชาติ
กิ่งล่ะ
กิ่งก็หมายถึงกลุ่มคนค่ะ
รากของต้นมะกอกนะครับคือพันธสัญญาทางพระกิตติคุณและสัญญาณที่พระเจ้าทรงทำกับบุตรธิดาของพระองค์แหล่งที่มาอันต่อเนื่องของความเข้มแข็งและชีวิตของคนที่ซื่อสัตย์นะครับ
ส่วนผลของต้นนะคะก็จะคือเอ่อชีวิตหรือการงานของมนุษย์นะคะ
แล้วก็จะพูดถึงสิ่งที่ พระองค์ทรงทำนะครับนั่นก็คือการพรวนดินการลิดกิ่งและการใส่ปุ๋ยสามอย่างนี้นะครับหมายถึงงานของพระผู้เป็นเจ้ากับลูกๆของพระองค์ซึ่งพยายามชักจูงให้พวกเขาเนี่ยเชื่อฟัง และออกผลดี
ค่ะและการย้ายกิ่งนะคะก็คือการกระจัดกระจายของกลุ่มต่างๆทั่วโลกหรือคือการฟื้นฟูของพวกเขานะคะสู่ตำแหน่งเดิมค่ะ
แล้วก็จะมีการต่อกิ่งสองอย่างแตกต่างกันนะครับก็คือย้ายกิ่งแล้วก็ต่อกิ่งการต่อกิ่งก็คือกระบวนการเกิดใหม่ทางวิญญาณซึ่งทำให้บุคคลเข้าร่วมพันธสัญญา
ส่วนคำว่ากิ่งโทรมนะคะก็คือความชั่วร้ายและการละทิ้งความเชื่อค่ะ
และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือการโยนกิ่งเข้าไปในไฟนะครับก็คือการพิพากษาของพระผู้เป็นเจ้า แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมว่าสำคัญมากที่เราควรจะเข้าใจก่อนที่เราจะเริ่มอ่านในเจคอบบทที่ห้านะครับนั่นก็คือการเข้าใจก่อนเรื่องต้นไม้ที่เป็นไม้ผล ทีเนี้ยไม้ผลเนี่ย คือเมื่อเวลาเราปลูกผมเองไม่เคยปลูกไม้ผลนะแต่จากการศึกษานะครับเขาได้บอกว่าไม้ผลเนี่ยถ้าเราจะเข้าใจอย่างหนึ่งว่าถ้าเราอยากจะได้ลูกอ่าอะไรดีแอปเปิลแอปเปิลลูกหนึ่งใหญ่ๆเนี่ยเวลาเราอยากจะได้แอปเปิลสวยๆใหญ่ๆเหมือนกับในห้างที่เราไปซื้อเนี่ยเราจะต้องลิดกิ่งหมายถึงว่าถ้าต้นไม้อะใบไม้มันเยอะเกินไปหรือ ลูกแอปเปิลมันออกทุกลูกเนี่ยส่วนตัวเราเองเราก็อยากจะเก็บลูกทุกลูกเอาไว้ใช่ไหมแต่ถ้าเราปล่อยลูกทุกลูกเอาไว้เนี่ยทุกลูกจะไม่มีลูกไหนใหญ่และสวยเลย
อืมก็เหมือนกันแย่งอาหารกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เพราะต้นไม้จะพยายามเอา
แร่ธาตุสารอาหาร
แร่ธาตุขึ้นไปสารอาหารขึ้นไปอยู่ที่ผลไม้ทุกลูกนะครับทำให้มันไม่สามารถโตเยอะได้
อืม
เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะได้ผลไม้ที่สวยใหญ่และหวานเนี่ยเราจำเป็นจะต้องลิดกิ่ง
ลิดกิ่งบางกิ่ง
ใช่เพื่อให้ใบไม้เนี่ยไม่หนาเกินไปให้แสงแดดสามารถเข้าถึงเพราะว่านึกออกไหมต้นไม้ข้างบนก็จะโดนแสงแต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยข้างล่างของต้นไม้เนี่ยมันจะไม่โดนมันจะมืด
มันก็จะมืดมืดเนาะอืม
ทำให้ผลเนี่ยมันไม่ออกแล้วการที่เราตัดกิ่งหรือตัดหรือลิดลูกผลบางลูกออกเนี่ยเพื่อที่ผลไม้ลูกที่เหลืออยู่นะครับมันจะโตได้อย่างเต็มที่สารอาหารจะไปที่นั่นเต็มที่เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะได้ผลที่ดีเราจะต้องตัดบางส่วนออกส่วนการต่อกิ่งนะครับก็คือบางกิ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นกิ่งที่ไม่แข็งแรงเราจะเป็นจะต้องเอากิ่งที่แข็งแรงเนี่ยมาต่อเพื่อทำให้มันออกผล ก็คือการผสมผสมระหว่างต้นไม้มะกอกป่ากับมะกอกสวนในที่นี้
พอพี่โจ้พูดถึงไม้สวนใช่ไหมคะผลไม้สวนเนี่ย
ใช่
ฝ้ายว่าหลายคนน่าจะแบบสงสัยหรืออยากรู้นะคะว่าทำไมอุปมานิทัศน์หรืออุปมาอุปไมยเนี่ยนะเขาจะต้องพูดถึงต้นมะกอกทำไมจะต้องเป็นต้นมะกอก
นั่นน่ะสิเพราะอะไรครับ
เพราะว่าในสมัยโบราณนะคะการปลูกต้นมะกอกของชาวอิสราเอลหรือว่าชาวยิวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดามากแล้วก็ต้นมะกอกเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่เป็นไม้ไม่ผลัดใบ
อืม
เขียวอยู่ทั้งปีไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนเขาก็จะเขียวอยู่ทั้งปีด้วยนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยพอพูดถึงเนี่ยมะกอกเนี่ยสำหรับคนสมัยก่อนที่ยังไม่มีเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันเป็นพืชที่มีประโยชน์มากเราใช้น้ำมันเพื่อกินเพื่อทำอาหารเพื่อเป็นยารักษาโรคเราสามารถใช้ตัวผลมันเนี่ยมาเป็นผลที่กินเก็บเกี่ยวได้แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ใช้ประโยชน์จากตัวน้ำมันเช่นเอาน้ำมันมาเป็นใส่ไฟในตะเกียง
อืม อืมค่ะ
ใส่ไฟในตะเกียง เอาน้ำมันมา ซึ่งน้ำมันเนี่ยก็สามารถเอามาใส่ในตะเกียงจุดเป็นไฟได้เออ
จุดเป็นไฟอะฮะนอกจากนั้นนะคะต้นมะกอกเนี่ยเราจะต้องบำรุงเลี้ยงอย่างดีเพราะว่าถ้าเราไม่บำรุงเลี้ยงอย่างดีแล้วเนี่ยจากต้นมะกอกสวนก็จะกลายเป็นต้นมะกอกป่าซึ่งต้นมะกอกป่าเนี่ยมันก็จะควบคุมไม่ได้เสื่อมโทรมง่ายนะคะแล้วก็ต้องใช้การบำรุงในระยะเวลานานที่จะกลับมาเป็นแบบเหมือนเดิมได้
อืม เพื่อจะจับใจความสรุปนะครับของเจคอบบทที่ห้าเนี่ยนะผมอยากจะอ่านหัวข้อข้อความหนึ่งนะครับที่อยู่ในคู่มือเล่มนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าสรุปได้เข้าใจง่ายมากเลย
เป็นบทวิจารณ์นะคะเจคอบ บทที่ห้าอุปมานิทัศน์เรื่องต้นมะกอกนะคะถึงแม้พระเจ้าแห่งสวนองุ่นและคนงานของพระองค์พยายามจะค้ำลำต้นลิดกิ่งชำระล้างและใช้วิธีอื่นๆเพื่อทำให้ต้นไม้เกิดผลซึ่งเป็นการแสดงถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ทางการกระจัดกระจายและการรวบรวมอิสราเอลภายในหนึ่งบทนะคะแต่โดยความหมายอันลึกซึ้งของการชดใช้ที่หนุนและครอบคลุมงานของพวกเขา นอกจากการตัดการต่อกิ่งและการบำรุงเลี้ยงซึ่งเป็นการผสมปนเปต้นไม้ไปทั่วสวนองุ่นนะคะ แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยคือการนำพวกเขาไปสู่ต้นกำเนิด ซึ่งเป็นใจความหลักของอุปมานิทัศน์นี้ ก็คือการกลับคืนกลับใจความสามัคคีแล้วก็ความเป็นหนึ่งเดียวกัน
พระเจ้าแห่งสวนองุ่นนะครับตรัสบางอย่างน้อยนะครับสิบห้าครั้งถึงความปรารถนาที่จะนำสวนองุ่นและผลออกมาเพื่อพระองค์เอง และพระองค์ทรงโศกเศร้าไม่ต่ำกว่าแปดครั้งนะครับทำให้เราโศกเศร้าที่เราจะสูญเสียต้นไม้นี้นักศึกษาอุปมานิทัศน์คนหนึ่งกล่าวว่าเรื่องนี้เทียบเท่ากับคำอุปมาเรื่องบุตรเสเพลเนื่องจากเรื่องราวทั้งสองทำให้พระเมตตาของพระเจ้าเป็นที่จดจำอย่างลึกซึ้ง เห็นได้ชัดว่าการเป็นหนึ่งเดียวนี้นะครับมักจะยากและเรียกร้องอย่างยิ่งบางครั้งงานที่เจ็บปวดอย่างลึกซึ้งเช่นการไถการขุดดินใส่ปุ๋ยรดน้ำบำรุงเลี้ยงและการลิดกิ่งเนี่ยมีการต่อกิ่งอย่างไม่หยุดยั้งทั้งหมดนี้ทำเพื่อช่วยให้รอด เพื่อต้นไม้และสวนองุ่นจะงอกงามยิ่งและกลายเป็นต้นเดียวกัน ผลเริ่มเท่ากันโดยที่พระเจ้าแห่งสวนองุ่นทรงเก็บรักษาผลไว้ให้พระองค์เองจากบาปทั้งปวงและการห่างเหินลูกๆของพระบิดาจะพบด้วยตนเองว่ามีงานของพระ christ และสานุศิษย์ของพระองค์ในทุกสมัยการประทานที่รวบรวมรักษาและนำพวกเขามารวมกัน กับพระอาจารย์ของพวกเขา
นั่นหมายถึงว่าเวลาที่เรา ตัดกิ่ง ต่อกิ่งไปแล้วเนี่ยการเอากิ่งของมะกอกป่าใช่ไหมคะมาต่อกับต้นมะกอกสวนเนี่ย
อืม
มันหมายถึงการที่เอากลับเข้ามารวมกันใหม่
ใช่
ทำให้เป็นต้นเดียวกันออกผลเหมือนกัน
ใช่ซึ่งก็คือการรวบรวมชาวอิสราเอลนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะครับในหนังสือเจคอบบทที่ห้าเนี่ยเป็นบทที่ยาวที่สุดวันนี้เราก็เลยจะไม่ได้อ่านหลายๆข้อนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสกลับไปศึกษาแต่เราจะพูดอธิบายภาพรวมส่วนที่จะช่วยให้คุณเนี่ยได้ศึกษาได้ง่ายขึ้น
ทั้งหมดเนาะ ใช่ค่ะ
โอเคซึ่งในข้อพระคัมภีร์นะครับเขาบอกว่าข้อที่สามถึงสิบสี่เนี่ยจะพูดถึงการกระจัดกระจายของอิสราเอลก่อนเวลาของพระ christ หมายถึงก่อนพระเยซู christ เกิด
ข้อ สิบห้าถึงยี่สิบแปด นะคะ จะพูดเกี่ยวกับการปฏิบัติศาสนกิจของพระ christ และอัครสาวกค่ะ
คือหมายถึงช่วงเวลาที่พระองค์อยู่
ทรงอ่ะ
ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่
ข้อที่ยี่สิบเก้าถึงสี่สิบเก้านะครับจะพูดถึงการละทิ้งความเชื่อครั้งใหญ่
ข้อ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบหก นะคะ จะพูดถึงการรวมกันของอิสราเอลในยุคสุดท้าย
ซึ่งหมายถึงยุคของเรานี่แหละ
ยุคของเราใช่ไหม
ใช่และข้อที่เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเจ็ดนะครับจะพูดถึงมิเลเนียมและอวสานของโลกคือในอนาคต
ในอนาคต
พอพูดถึงข้อเหล่านี้แล้วนะครับผมก็เลยนึกถึงไดอะแกรมหรือตารางชาร์ตที่เขามีเอาไว้อยู่ท้ายบทนี้นะครับซึ่งก็คือภาพนี้เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยจะแบ่งออกเป็นห้าส่วนด้วยกันนะครับเรามาดูเลยอันแรกนี่ก็คือการเสด็จมาเยือนครั้งแรกซึ่งพระผู้เป็นเจ้าทรงเห็นการละทิ้งความเชื่อของอิสราเอลในสมัยโบราณ
แล้วก็ครั้งที่สองนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนจักรของพระ christ แผ่ขยายอิสราเอลและกิ่งที่กระจัดกระจายส่วนใหญ่ออกผลดีค่ะ
ใช่ส่วนการละทิ้งความเชื่อครั้งที่สามนะครับก็คือการละทิ้งความเชื่อครั้งใหญ่ ซึ่งจะพูดถึงตอนที่ผลเน่าเสียและรวมถึง รวบรวมกิ่งเดิมที่กระจัดกระจายไปนะครับ
ส่วนการเสด็จมาเยือนครั้งที่สี่นะคะจะพูดถึงการฟื้นฟูพระกิตติคุณนะคะซึ่งเป็นช่วงที่พระผู้เป็นเจ้าทรงรวมอิสราเอลที่กระจัดกระจายแล้วและนำพระกิตติคุณไปทั่วโลกขณะที่ความชอบธรรมเพิ่มขึ้นคนชั่วร้ายถูกทำลายจนไม่มีความชั่วร้ายเหลืออยู่เลยนะคะซึ่งก็คือยุคสมัยที่เราอยู่ตอนนี้เนาะ
ใช่ก็คือยุคของการฟื้นฟูของพระกิตติคุณแล้วนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนมิเลเนียมเผื่อหลายคนยังไม่เข้าใจคำนี้นะครับมิเลเนียมก็คือช่วง หนึ่งพัน ปีหลังจากพระเยซูคริสต์เสด็จมาบนโลกครั้งที่สองแล้วซึ่งก็คือจะพูดถึงความชอบธรรมมีชัยชนะเมื่อความชั่วเข้ามาในโลกอีกครั้งพระผู้เป็นเจ้าทรงแยกคนชอบธรรมออกจากคนชั่วร้ายและทรงชำระแผ่นดินโลกด้วยไฟ
ในหัวข้อพระผู้เป็นเจ้าทรงเชิญชวนฉันให้ช่วยพระองค์รวมบุตรธิดาของพระองค์นะคะคนใช้คนอื่นๆนะคะบทนี้จะอยู่ในเจคอบบทที่ห้าข้อที่เจ็ดสิบนะคะกล่าวว่า และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือพระเจ้าแห่งสวนองุ่นทรงส่งคนรับใช้ของพระองค์ไปและคนใช้ออกไปทำดังที่พระเจ้าทรงบัญชาเขาและพาคนใช้คนอื่นๆมาและพวกเขามีไม่กี่คนผู้ได้เรียกให้เข้ามาในสวนองุ่นของพระเจ้านะคะรวมคนอย่างท่านด้วยในฐานะสมาชิกของศาสนจักรเราทุกคนมีหน้าที่ช่วยพระผู้เป็นเจ้ารวมบุตรธิดาของพระองค์ท่านพบหลักธรรมอะไรบ้างในเจคอบบทที่ห้านะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อที่หกสิบสองถึงหกสิบเอ็ดถึงหกสิบสองและเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้านะคะเกี่ยวกับการทำงานในสวนองุ่นของพระเจ้า ท่านเคยรู้สึกว่าพระองค์ทรงเรียกให้ท่านรับใช้ในสวนองุ่นของพระองค์อย่างไรท่านเคยมีประสบการณ์อะไรบ้างขณะที่มีส่วนร่วมในงานของพระองค์
ส่วนตัวผมนะครับการถูกเรียกให้รับใช้ในสวนองุ่นเนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยมันรวมถึงหลายๆอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการเรียกในตำแหน่งต่างๆงานเรียกต่างๆหรือแม้กระทั่งตอนที่ผมไปรับใช้เป็นผู้สอนศาสนาเต็มเวลาเหมือนกันแต่นั่นไม่ได้หมายถึงว่านั่นเป็นวิธีเดียวที่คุณสามารถจะเป็นผู้รับใช้เพราะว่าอย่าลืมว่ามันมีการลิดกิ่งการใส่ปุ๋ยการเอาไปยกปุ๋ยเดินมาการจับพั่วพรวนดินนะครับหน้าที่ต่างๆในศาสนาจักรไม่ว่าจะเป็นการทำการเรียกการเป็นรับยินดีรับการเป็นผู้พูดหรือการทำหน้าที่ต่างๆเมื่อ อธิการหรือประธานสาขาเนี่ยได้ร้องขอเนี่ยนะครับนั่นนั่นก็คือการช่วยทำงานในสวนองุ่นเช่นกันต่อจากตรงนี้นะครับจะมีวิดีโอเล็กๆวิดีโอหนึ่งซึ่งภาพเป็นภาษาไทยแล้วด้วยนะผมเองไม่เคยดูวิดีโอนี้มาก่อนจนกว่าจะได้ศึกษาบทเรียนนี้นะครับแล้วผมคิดว่ามันน่าสนใจมากถ้าใครมีโอกาสได้ไปดูก็ลองไปดูนะครับจะอธิบายถึงการเป็นคนงานในสวนเนี่ย
การดูแลสวนการใช่
การดูแลสวนนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างแล้วความรู้สึกของท่านในการทำงานเป็นยังไงบ้าง ก็สามารถไปกดดูกันได้นะครับแต่เราจะมาดูต่อกันเลยในหัวข้อที่บอกว่าฉันสามารถยืนหยัดมั่นคงเมื่อผู้อื่นท้าทายศรัทธาของฉันประสบการณ์ของชาวนีฟายกับเซเรมนะครับมักเกิดขึ้นซ้ำในปัจจุบันเช่นมีคนศึกษาและพูดจาดีอาจพยายามทำลายศรัทธาของท่านแต่เจคอบหาได้หวั่นไหวไม่เจคอบตอบสนองอย่างไรเมื่อคนโจมตีศรัทธาของท่านท่านเรียนรู้อะไรจากการตอบสนองของเขา ตอนนี้ท่านจะเตรียมอะไรบ้างเวลามีคนท้าทายศรัทธาของท่านเพื่อหลายคนจะยังไม่ทราบนะครับว่าเชเรมเนี่ยหมายถึงใครเชเรมเนี่ยคือเป็นชายคนหนึ่งที่ หลังจากเจคอบนะครับออกมาแล้วก็สอนผู้คนกำลังสอนผู้คนอยู่ในบทที่ห้าบทที่หกเนี่ยนะครับ แล้วเชเรมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่พูดจาดีมากเก่งมากแล้วก็ขัดแย้งแล้วก็บอกว่าพระผู้เป็นเจ้าไม่มีอยู่จริง แล้วก็ท้าทายเจคอบนะครับบอกว่าถ้าพระเจ้ามีอยู่จริงเนี่ยให้พระองค์ทรงแสดงสัญญาณสัญลักษณ์อะไรให้ฉันรู้สิฉันจะได้เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่คือท้าทายนะครับท้าทายไม่ใช่แต่เจคอบแต่ท้าทายพระผู้เป็นเจ้าด้วยว่าถ้าพระองค์มีอยู่จริงให้พระองค์แสดงตนหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้รับสิ่งที่เขาได้อยากจะได้จริงๆซึ่งพระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้เชเรมเนี่ยนะครับล้มตัวลงแล้วก็ไม่สามารถลุกขึ้นได้ในอีกหลายๆวันเลย
แต่ว่าสุดท้ายเชเลมเขาก็กลับมาเชื่อใช่ไหมคะว่าพระผู้เป็นเจ้ามีอยู่จริง
ใช่แล้วเขาก็เรียกผู้คนที่เขาเชื่อเชเลมเนี่ยออกมาแล้วก็ มาบอกพวกเขาว่าพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยมีอยู่จริงเขาเนี่ยพูดโกหก แล้วเราเตรียมตัวยังไงได้บ้างครับเมื่อเวลามีคนมาท้าทายศรัทธาของท่าน
จริงๆแล้วในเจคอบนะคะเขาบอกว่า เวลามีคนมาท้าทายเจคอบเนี่ยเขายังเชื่อมั่นในศรัทธาของตัวเองเพราะว่าเขาเห็นเทพมาก่อนเขาได้ยินเสียงของพระผู้เป็นเจ้าแต่ว่าเราเนี่ยไม่เห็นเทพแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงของพระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะยึดจิตใจของเราให้มั่นคงได้ก็คงเป็นศรัทธาแล้วก็ความเชื่อมั่นในประจักษ์พยานของตัวเองแล้วรวมถึงการที่เราได้รับการรับใช้จากเพื่อนจากพี่น้องของเราและการที่เรารับใช้และเราสัมผัสได้ถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆ
ผมคิดว่าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรานะครับควรจะศึกษาพระคำของพระองค์และเมื่อถึงจุดณเวลาที่เราถูกท้าทายด้วยศรัทธาของเราจริงๆเนี่ยจะให้เราพยายามฟังเสียงของพระวิญญาณสิ่งที่อาจจะเป็นเสียงเล็กๆที่เตือนอยู่ในใจของเรานะครับถึงศรัทธาของเราถึงความมั่นคงในพระ christ ของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นอยากให้เราศึกษานี่แหละการศึกษาพระคำเหล่านี้นะครับมันจะช่วยให้เรา พร้อมที่จะเมื่อถึงเวลาในการท้าทายเหล่านั้น
บางครอบครัวพบว่าเป็นประโยชน์ถ้าภาพถ้าวาดภาพสัญลักษณ์ต่างๆจากอุปมานิทัศน์เรื่องต้นมะกอกขณะที่พวกเขาอ่านครอบครัวท่านอาจจะชอบวิธีนี้หรืออาจจะใช้วิธีอื่นช่วยให้สมาชิกครอบครัวเห็นภาพสัญลักษณ์ในอุปมานิทัศน์นี้ก็ได้นะคะท่านอาจจะทำเครื่องหมายบริเวณหนึ่งบนโต๊ะหรือแทนพื้นที่สวนองุ่นหรือโลก และใช้ของอย่างหนึ่งเช่นภาพปริศนาแทนต้นมะกอกสวนหรือเชื้อสายอิสราเอลเพื่อจะสามารถแบ่งเป็นชิ้นๆได้แทนการกระจัดกระจายของอิสราเอลและหลังจากนั้นให้นำกลับมารวมกันแทนการรวมกันของอิสราเอล อุปมานิทัศน์เรื่องนี้สอนอะไรเกี่ยวกับพระเจ้าเกี่ยวกับผู้รับใช้ของพระองค์บ้าง
นี่นะครับเป็นก็เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งเพราะว่าผมคิดว่าทั้งเด็กๆหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองบางทีอ่านบทนี้แล้วจะรู้สึกว่ายากรู้สึกเบื่อรู้สึกคำเปรียบเทียบเราเริ่มสับสน
ยาวไม่ได้ ใช่
เนี่ยนะครับก็เป็นคำแนะนำที่เราก็ควรจะวาดเป็นภาพขึ้นมาจริงๆว่าอ๋อนี่คือสวนองุ่นนี่คือท้ายสวนองุ่นนี่คือต้นมะกอกป่าวาดวาดเป็นภาพขึ้นมาเลยนะครับเพราะมันจะช่วยเราเข้าใจมากขึ้นด้วย
ถ้าบ้านใครมีแบบตัวต่ออะไรเงี้ยก็เอามาเล่นได้นะถือว่าเป็นการใช้เอ่อเวลาในการศึกษากับครอบครัวด้วย
ครับขณะที่ท่านอ่านเกี่ยวกับครั้งสุดท้ายที่พระเจ้าทรงทำงานในสวนองุ่นของพระองค์อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านและครอบครัวรับใช้พระเจ้าสุดกำลังของท่านท่านอาจจะเชื้อเชิญให้สมาชิกครอบครัวของท่านทำข้อเจ็ดสิบห้าเป็นเรื่องใกล้ตัวโดยเพิ่มชื่อของท่านเข้าไปในข้อนี้เช่น เจ้า แล้วก็ชื่อของท่านนะครับเช่นโจ เป็นสุขแล้ว อาจจะให้พวกเขาแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งพวกเขารู้สึกปิติขณะรับใช้พระเจ้าแห่งสวนองุ่นอย่างเช่นผ่านการแบ่งปันพระกิตติคุณหรือรับใช้ในพระวิหารหรือทำให้สมาชิกศาสนจักรเข้มแข็ง
คำตอบข้อนี้นะคะฝ้ายว่าสามารถอ่านได้ในเจคอบบทที่ห้าข้อที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะอ่านให้ฟังและพระเจ้าแห่งสวนองุ่นตรัสกับพวกเขาไปเถิดและทำงานในสวนองุ่นด้วยสุดกำลังของเจ้าเพราะดูเถิดนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะบำรุงเลี้ยงสวนองุ่นของเรา เพราะวันเวลาสุดท้ายอยู่แค่เอื้อมและฤดูกาลมาถึงอย่างรวดเร็วและหากเจ้าทำงานด้วยสุดกำลังของเจ้ากับเราแล้วเจ้าจะมีปิติในผลซึ่งเราจะเก็บไว้ให้ตัวเราเพื่อเวลาเพื่อเวลาที่จะมาถึงในไม่ช้าเพราะว่าเราไม่รู้ว่า เวลาสุดท้ายของเราเนี่ยมันคือเมื่อไหร่ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นในระยะเวลาที่เรากำลังสามารถทำงานได้เราก็ทำมันให้ดีที่สุดเพราะว่าพระองค์จะเก็บผลของเราเผื่อตัวเราในวันสุดท้าย
ผมผมชอบในส่วนสุดท้ายนะครับที่บอกว่าและหากเจ้าทำงานด้วยสุดกำลังของเจ้ากับเราแล้วเจ้าจะมีปิติในผลซึ่งเราจะเก็บไว้ให้ตัวเราเผื่อเวลาที่จะมาถึงในไม่ช้าหมายถึงว่า นอกจากคือเราทำงานให้เจ้าของสวน แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไม่ได้รับผลนั้น
จะไม่ได้รับเลย
แต่หมายถึงว่าเจ้าของสวนบอกว่าถ้าเจ้าทำงานกับเราทำอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยเจ้าก็จะมีรับส่วนผลจากที่เราได้เก็บเกี่ยวเอาไว้ด้วยเพราะฉะนั้นคือไม่ใช่พระองค์เก็บแต่ส่วนของพระองค์เองใช้งานเราแล้วพระองค์ใช้แต่เก็บผลแต่ว่าเรากำลังจะรับส่วนที่พระองค์ทรงเก็บเอาไว้ด้วย
เก็บไว้ให้
เจคอบบทที่หกข้อที่สี่ถึงเจ็ดนะครับบอกว่าพระเจ้าทรงเอื้อมพระพาหุแห่งพระเมตตามาหาเราอย่างไรคำว่าแนบสนิทในข้อเหล่านี้หมายถึงอะไรพระเจ้าทรงแนบสนิทกับเราอย่างไรเราจะแนบสนิทกับพระองค์ได้อย่างไรเอ้าแล้วพระพาหุหมายถึงอะไรครับ
พระพาอุพระพาอุ พระพาหุก็หมายถึงแขนนะคะเพราะว่าพระเจ้าจะทรงเอื้อมแขนถูกไหมคะมา
คือโอบแขนเป็นโอบอย่างนี้เนาะทีนี้เขาก็เลยใช้คำว่าแนบสนิททีนี้
อ่าโอบใช่
หมายความว่าอย่างไรครับ
แนบสนิทน่าจะคืออยู่ใกล้ชิดกับพระองค์
ผมคิดว่าคำว่าแนบสนิทเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ว่าเราแนบสนิทตัวเรากับ
หมายถึงว่าอยู่ชิด
สิ่งของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อย่างเงี้ยใช่
แต่ว่าแนบสนิทเนี่ยส่วนใหญ่ เราต้องนึกถึงว่าอะไรบ้างที่เราใช้ศัพท์คำนี้นะว่าแนบสนิทเราไม่ได้ใช้คำว่าแนบสนิทกับกำแพงบ้านกับเก้าอี้หรือเตียงแต่ว่าแนบสนิทมักจะใช้กับคน
คนใช่
ความรู้สึกคนที่ใกล้ชิด
เราสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ซึ่งหมายถึงว่าเรามีความรักเรามีความรู้สึกต่อคนเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราแนบสนิทกับพระเจ้าเนี่ยเราจะแนบสนิทกับพระองค์ได้อย่างไร ผมผมคิดว่านะครับเพื่อเราจะแนบสนิทเนี่ยเราไม่สามารถแนบสนิทกับคนที่เราไม่รู้จัก
ใช่
ถูกไหมเพราะว่าเราจะไม่ใช้คำว่าแนบสนิทกับ คนแปลกหน้า เราจะใช้แนบสนิทกับคนที่เราสนิทจริงๆเรารู้จักจริงๆเรารู้จักนิสัยเขาเราอยากเราเรารักเขาเราเป็นห่วงเขาเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะแนบสนิทกับ กับคนเหล่านี้ได้เราก็ต้องทำความรู้จักเราก็ต้องรักเขาเราจะรักเขาได้ยังไงเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะ
เรียนรู้เกี่ยวกับเขา
เรียนรู้เกี่ยวกับเขาช่วยเหลือเขาเวลาเขาต้องการความช่วยเหลือเขาขอความช่วยเหลือเราก็ทำหรือ
ใช่
ใช้เวลาอยู่กับเขาเยอะ
ใช่ค่ะซึ่งหนึ่งในวิธีนั้นก็คือเนี่ยค่ะการศึกษาพระคัมภีร์
ๆใช่
เป็นประจำในเจคอบบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งถึงสิบสองนะคะบอกว่าเราเรียนรู้อะไรจากข้อเหล่านี้เกี่ยวกับคนที่พยายามชักนำคนอื่นให้หลงผิดเราจะทำตามแบบอย่างของเจคอบและแน่วแน่ในศรัทธาของเราในพระ christ ได้อย่างไร
ผมคิดว่าตรงนี้นะครับเป็นตัวอย่างของเจคอบเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ที่ที่เราน่าจะเรียนรู้ว่าเมื่อเวลาในขณะที่เราเจอคนมาท้าทายความเชื่อของเรานะครับบ่อยครั้งเลยที่จะถูกถามว่าเอ้ย
ทำไม
ทำไมถึงเชื่อพระเยซู christ
ทำไมถึงไม่ทำอย่างนั้น
เออทำไมถึงทำไมถึงไม่ทำอย่างนี้แล้วทำไมถึงรักษากฎนี้ทำไมกฎเออมันเป็น สังคมก็ไม่มีใครเขารักษากฎกันไม่กินแอลกอฮอล์ไม่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยเอ่อทำไมเราไม่กินนิดนึงพระเจ้าก็ไม่เห็นหรอก ใช่ไหมครับผมคิดว่าจุดตรงนี้นะครับเพราะด้วยความที่เจคอบแน่วแน่ในศรัทธาของเขาเขารู้ว่าอะไรคือความจริงเขารู้ว่า พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าของเขาจริงๆเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยถึงไม่กลัว แล้ว แล้วพอเมื่อเจอเวลาสิ่งเหล่านั้นเมื่อมาท้าทายนะครับให้มั่นคงในความเชื่อของเรา แล้วพระผู้เป็นเจ้าก็จะให้กำลังพระองค์ กับท่าน
ด้วยความที่ฝ้ายคิดว่าด้วยความที่เราความเป็นมนุษย์ความไม่ดีพร้อมของเราเนี่ยพอเราได้ลองในสิ่งผิดครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะต้อง ถลำเข้าไปเรื่อยๆครั้งหนึ่งแล้วไม่เป็นไรอีกนิดนึงอีกนิดนึงพอคำว่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเรื่องในบทที่เจ็ดนี้นะครับผมคิดว่าเชเรมกับเจคอบเนี่ยเป็นเป็นตัวอย่างชัดเจนเลยสำหรับเวลาคนที่พูดบอกว่าอยากจะท้าทายพระผู้เป็นเจ้าให้แสดงองค์หรือแสดงสัญลักษณ์เรามักจะนึกถึงว่าเราจำเป็นจะต้องมีสัญลักษณ์ก่อนก่อนที่เราจะมีศรัทธาคนหลายคนมักจะคิดแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราศึกษาแล้วเราเรียนรู้แล้วเนี่ยเราเราจะรู้ว่า
ศรัทธาคือ
ศรัทธามันต้องมาก่อน
มาก่อน
อ่าสิ่งอัศจรรย์
โดยที่เรา ใช่
มันไม่ใช่สิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วเราจึงเกิดศรัทธาเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนสุดท้ายก็คือเขาบอกว่าเพื่อปรับปรุงการสอนของเรานะครับเขาบอกให้เราเนี่ยท่องจำข้อพระคัมภีร์เลือกพระคัมภีร์หนึ่งข้อที่มีความหมายต่อครอบครัวของท่านเป็นพิเศษเชิญชวนให้สมาชิกครอบครัวท่องจำด้วยกันเอลเดอร์ริชาร์ดจีสกอตสอนว่าพระคัมภีร์ที่ท่องได้กลายเป็นเพื่อนที่ยืนยั่งยืนไม่เสื่อมคลายตามกาลเวลานะครับหมายถึงว่าเราควรจะท่องจำข้อพระคัมภีร์สักข้อหนึ่ง
เราควรจะมีพระคัมภีร์ข้อพระคัมภีร์ประจำครอบครัวเราว่าเวลาเราอ่านด้วยกันเราจะอ่านข้อนี้แล้วเราเข้าใจเป็นความเข้าใจเดียวกัน
แล้วหมายถึงว่าเราสามารถท่องจำเป็นคำต่อคำได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดหนังสือด้วยเลยนะครับและนี่นะครับก็คือภาพรวมแล้วก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆกับบทที่ห้าถึงบทที่เจ็ดในเจคอบนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีโอกาสไปศึกษาเพิ่มเติมผมว่าเป็นบทหัวข้อที่น่าสนใจมากเพราะว่ามันมีความลับลึกแล้วก็เล่าถึงทั้งอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตอยู่ในคำอุปมาอุปไมยนี้นะครับ
ใช่ เรื่องที่น่าสนใจมาก
วันนี้ขอบคุณมากที่มาศึกษาด้วยกันหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้บางอย่างใหม่ๆเล็กๆน้อยๆจากเราทั้งสองคนนะครับแล้วก็อ่ายังไงก็มาเจอกันอาทิตย์หน้า
ถ้ามีคำแนะนำหรือว่าอยากจะแบ่งปันข้อความอะไรกับพวกเรานะคะสามารถเขียนมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ
วันนี้ขอบคุณมากครับแล้วเอาไว้ศึกษาด้วยกันในอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ